สนับสนุนโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน กรมทรัพย์สินทางปัญญา บริษัทมิลกี้เวย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมป๊อปณรัตน์และรายการ The Owner คนหัวแถวครับ แขกรับเชิญ The Owner คนหัวแถวของเราในวันนี้นะครับ เธอเป็นผู้หญิงเก่งครับ ที่ดำรงตำแหน่งสำคัญนะครับในอุตสาหกรรมที่มีอัตราการเจริญเติบโตมหาศาล เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในปัจจัยสำคัญ 4 ประการของมนุษย์ทุกๆคนครับ และผมขอแอบกระซิบสักเล็กน้อยนะครับวันนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหา และวางแผนจะสร้างบ้านที่สวยงามน่ารักน่ารักสักหลังครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ในแต่ละสมาชิกแต่ละคนจะมีตำแหน่ง position ของบ้านต่างคนก็จะต่าง position ของแต่ละคนนะคะในการที่มารวมตัวกันเนี่ยเชื่อว่าเรารวมตัวกันด้วยความสามัคคีด้วยความที่จะทำไงที่จะจูงมือกันไปยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ดีขึ้นผลักดันให้สมาคมนี้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคแล้วก็เชื่อมั่น
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญ คนหัวแถวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านดร.พัชรา ตัณหยรรยงนะครับ นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน และกรรมการผู้จัดการบริษัทมีนบุรีรับสร้างบ้านจำกัดครับ สวัสดีครับ เทปที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับท่านดร.พัชราเรียบร้อยแล้วนะครับในฐานะของผู้บริหารหญิงเก่งนะครับที่ใช้หลักธรรมะในการบริหารธุรกิจ แต่ว่ามาในวันนี้นะครับผมดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านดร.พัชราในอีกบทบาทหนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือบทบาทของการเป็นนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ค่ะ สมาคม ค่ะ
นะครับคำถามแรกเลยว่าการได้รับโหวตหรือได้รับเลือกตั้งให้เป็น นายกสมาคมครั้งนี้เนี่ยนะครับแบบมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ได้การเป็นนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเรามีระบบประชาธิปไตยคือใช้วิธีการเลือกตั้งแล้วก็โหวตกันนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งคณะกรรมการเรามีทั้งหมด 21 ท่าน
ครับ
นะคะก็ จริงๆแล้วจะได้ 60% ถึงจะถือว่าผ่านการเลือกตั้ง ก็ปรากฏว่าวันนั้นก็ คะแนนผลออกมาก็คือทุกท่าน 21 ท่านก็เลือกเราทั้ง 21 ท่านค่ะ ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นนายกสมาคมหญิงคนแรกก็คือคนที่
ครับ ครับ
5 ของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านค่ะ
ครับ ครับประวัติของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยก่อตั้งขึ้นมานานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วครับ
เป็นสมาคมที่รวบรวมบริษัทสมาชิก ซึ่งเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน
ครับผม
นะคะชั้นนำนะคะก็รวมตัวกันเพื่อจะยกระดับมาตรฐานธุรกิจ
อืม ครับ
อุตสาหกรรมรับสร้างบ้านนี้ให้ขึ้นมาเนี่ยนั่นเป็นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราว่า
อืม
เราจะทำยังไงให้ผู้บริโภครู้จักธุรกิจรับสร้างบ้านทำยังไงให้เขารู้จักเรามากขึ้นทำยังไงให้เขาได้บ้านที่มีคุณภาพจากพวกเราไปค่ะ
ครับ ครับ สมาคมเนี่ยตั้งมาประมาณสักกี่ปีแล้วนะครับท่านนายกครับ
รวมตัวกันเมื่อปีพ.ศ. 2547 ค่ะ
47
ก็นับณวันนี้ก็คือ 9 ปีเต็มแล้ว
ปัจจุบันนี้เนี่ยสมาคมเนี่ยมีสมาชิกสมาคมอยู่เนี่ยประมาณสักกี่บริษัทหรือประมาณสักกี่ท่านครับผมไม่รู้ว่าเรียกยังไง
ค่ะสมาชิกของสมาคมมีทั้งหมด 120 ท่านค่ะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะเนื่องจากที่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่าอุตสาหกรรมขั้นพื้นฐานของประเทศ
อืม ครับ
นั่นแปลว่าในส่วนของธุรกิจรับสร้างบ้านเองเนี่ยในเรื่องของค่าแรงการจ้างค่าแรง
ครับ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งเป็นเรียกว่าวัตถุหรือว่าวัตถุดิบหรือว่าผลิตผลในประเทศถ้าเราเติบโตหรือเรามีการหมุนเวียนมากขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าเศรษฐกิจของประเทศเรานี้ดีมาก
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมอาจจะต้องขออนุญาตย้อนถามนิดหน่อยนะครับว่าพัฒนาการของ
ค่ะ
อุตสาหกรรมหรือของธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยมีพัฒนาการมาอย่างไร
เริ่มต้นของเราก็คงเป็นผู้รับเหมาทั่วๆไปก็คือผู้รับเหมาที่ทำงานเรื่องของการก่อสร้างแต่ในการงานผู้รับเหมาเนี่ย
ครับ ครับ
นั่นคือหนึ่ง unit ของเรานะคะในส่วนของสมาคมรับสร้างจะมีการบริหารจัดการนะคะจะมี
อืม ครับผม
เรียกว่าผู้ร่วมงานในธุรกิจรับสร้างบ้านตั้งแต่สถาปนิกวิศวกรนะคะผู้ควบคุมงานช่างเอง
ครับ อืม
และธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจการบริการที่เป็น one stop service
อืม
นะคะนั่นแปลว่าลูกค้ามีความต้องการสร้างบ้านมีที่ดินของตัวเองแล้วต้องการที่จะสร้างบ้านเนี่ยก็เดินเข้ามาหาสมาชิกของเราทุกคน
ครับ ครับ ทีนี้สมมติว่าผมเป็นผู้ชมอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ผมเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาเล็กๆอย่างเงี้ยครับอยากจะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านด้วยเนี่ยไม่ทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางสมาคมเนี่ยมีเขาเรียกว่า ขั้นตอนหรือว่ามีมาตรฐานในการรับสมัครสมาชิกเนี่ยอย่างไร
ค่ะ ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านในระหว่างปีนะคะทางอุปนายกฝ่ายวิชาการเองก็จะจัดเป็นโครงการพัฒนาวิชาชีพนั่นแปลว่าพัฒนาเรื่องของการทำธุรกิจนี้ด้วยนั่นแปลว่าก็จะเชิญทุกท่านที่สนใจเข้ามาฟัง
ครับผม อ๋อ เพราะ
คือบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยผมเรียนปริญญาโทอยู่ที่จุฬา ภาควิชาเคหการที่เขาอาจารย์มนพนะฮะพอดีว่าได้รู้จัก ท่านหนึ่งซึ่ง อยู่ในกลุ่มที่กำลังจะก่อตั้งสมาคมขึ้นมา เราก็เลยได้ทราบข่าวก็เลยสมัครเข้ามาบังเอิญว่าตรงนั้นเองก็ได้เข้ามาในรุ่นแรกเลยนะ นโยบายของท่านนายกพัชรานะครับก็คือ ทำด้วยกัน2เรื่องหลักๆก็คือเรื่อง ให้ประชาสัมพันธ์เรื่องการรับรู้ของธุรกิจรับสร้างบ้านเพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่า ในปัจจุบันนี้มีธุรกิจแบบนี้อยู่ซึ่งมีขอบเขตการให้บริการที่หลากหลายมากกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่จะ ยกระดับมาตรฐานวิชาชีพธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยคือส่วนหนึ่งเมื่อให้เขารู้แล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อที่จะแข่งขันกับ ธุรกิจใกล้เคียงซึ่งมีลักษณะการให้บริการที่ใกล้เคียงกันอยู่
ผมมาถึงคำถามสุดท้ายก่อนในเบรกนี้นะครับในช่วงนี้ก็คือว่า
ค่ะ
โดยมูลค่ารวมของตลาดที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยครับท่านนายกครับปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าโดยในแง่ภาพรวมแล้วก็บริษัทที่อยู่ในสมาชิกของสมาคมเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่สักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะ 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 ค่ะธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยในตลาดเองประมาณ 60,000 ล้านนะคะ
60,000 กว่าล้าน
คือต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะแค่เฉพาะราคาบ้าน
ครับผม
ไม่รวมราคาที่ดินอีกก็ต้องเรียนว่าในส่วนของสมาชิกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านที่ประมาณ120รายเมื่อกี้ก็
ครับ
มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ10,000กว่าล้าน
หมื่นกว่าล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับธุรกิจรับสร้างบ้านนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับกับมูลค่ารวมของตลาดเนี่ยกว่า 60,000 ล้านบาทในปัจจุบันนี้นะครับช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับท่านนายกกันต่อนะครับกับเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ไปพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจกับช่วง On the Move ก่อนกลับมาสนทนากับท่านนายกต่อครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำโดยพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับองค์การอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภคได้จัดทำโครงการพัฒนาภาคีเครือข่ายรุ่นที่ 1 เพื่อมุ่งหวังให้ผู้ประกอบการและผู้บริโภคได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องรวมถึงแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดในอนาคตไม่กระทำการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันในสังคมค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา J&C สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ J&C ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
รถชนไม่มีรถใช้ TQM Motor Add-on จ่ายสูงสุดครั้งละ 3,000 บาท TQM ประกันปลอบขวัญ ประกันเสริม เริ่มต้นเพียง 1,800 บาท ซื้อได้ที่แรกที่เดียวที่ TQM
ซื้อเสริมได้ทันทีไม่ต้องรอประกันหมด
สนับสนุนโดย บริษัท จอยแอนด์คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัด แก๊ป บริษัท คิงเฮิร์บ เวิลด์ 1999 จำกัด
ช่วงที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกับท่านนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับท่านดร.พัชรานะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้มีมูลค่าตลาดมากกว่า 60,000 ล้านบาทนะครับงั้นตอนนี้เรามาคุยกันต่อนะครับท่านดร.ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าผมอยากจะสร้างบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็การเลือกบริษัทสักบริษัทหนึ่งเนี่ยมารับสร้างบ้านให้กับผมเนี่ยอยากทราบว่าจุดแข็งหรือว่ามาตรฐานของบริษัทที่อยู่ในสมาคมเนี่ยดีกว่าบริษัทอื่นๆอย่างไร
ค่ะ สมาชิกของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเป็นบริษัทที่ประกอบด้วยวิชาชีพต่างๆที่เข้ามาทำงานร่วมกับเรา
ครับ อืม ครับ
งั้นจุดแข็งจุดนี้ก็เป็นจุดแข็งที่ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ย เชื่อมั่นได้เต็มที่
อืม
ว่าในการบริการของเรานี้นอกจากสถาปนิกวิชาชีพแล้ววิศวกรวิชาชีพรวมถึงช่างที่เป็นมืออาชีพแล้วก็การคุมงานที่ได้มาตรฐานในการที่จะเป็นสมาชิกของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เราก็จะต้องมีเงื่อนไขและวิธีการในการรับสมัครสมาชิกโดยนายทะเบียนจะเข้าไปดูแล
อา
ว่า มีการไปสัมภาษณ์มีการไปพูดคุย
ครับ
นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้ายังไม่เข้าเกณฑ์เราเราก็จะมีการพัฒนารับการสัมมนาแล้วก็อบรมว่าจะเป็นธุรกิจรับสร้างบ้านที่มีคุณภาพได้อย่างไร
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับแนวโน้มความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตไหมปัจจุบันนี้
ค่ะ ล่าสุดที่เราทำผลการวิจัยนะคะในงานที่ทางสมาคมจัดขึ้นเมื่อต้นปีเมื่อเดือนกุมภานะคะเป็นงาน
อืม
Home Builder Expo สิ่งที่ผลวิจัยที่ออกมาก็คือปรากฏว่าเป็นแบบบ้านที่เป็นแบบบ้านทันสมัยค่ะ
ปัญหาที่ลูกค้ามักจะพบเจอกับการสร้างบ้านเนี่ยปัญหาเหล่านั้นเนี่ยคืออะไรแล้วเราควรจะเตรียมความพร้อมตัวเองในการรับมือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างไรดีครับท่านนายกครับ
ได้ ค่ะค่ะ ปัญหาจริงๆแล้วของคนสร้างบ้านที่กลัวที่สุดเลยแล้วกันนะคะคือเรื่องของการทิ้งงาน
ครับ โอ้ปัญหาคลาสสิกเลยปัญหาในใจเลย
ใช่ไหมคะคลาสสิกนะ ใช่ค่ะที่มีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะว่า ช่างเขาได้งาน1ชิ้นต่อ1คน
อืม ครับ
งั้นในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเขาอาจ จะไม่มี สมาคมธุรกิจสร้างบ้านเองเขามีบริหารจัดการในเรื่องของการบริหารเรื่องของด้านของการสั่งซื้อวัสดุ
อืม
ด้านของการเรื่องการออกแบบเรื่องของการคำนวณต้นทุนที่ดีเขามีครบวงจรหมดแล้วเรื่องของการตลาดเองเขาก็ดูแลอยู่
ครับ ครับ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงภาครัฐให้เข้ามาช่วยสนับสนุนหรือช่วยดูแลหรือช่วยจัดกิจกรรมพิเศษอะไรร่วมกับทางสมาคมของเราบ้างไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยนะคะในวาระนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเริ่มที่จะหันมามองเราแล้วแล้วเราก็ได้เข้าไปติดต่อทางภาครัฐซึ่งต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ร่วมมือกับเราได้อย่างดีแล้วอย่างเช่นกระทรวงแรงงานนะคะเราได้เข้าไปเซ็น
ครับ อืม ครับ ครับ
MOU นะคะในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่ผ่านมา
อืม ครับ
ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะคะ เราเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสถาบันการก่อสร้างแห่งประเทศไทย
อืม
นะคะในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองนะคะ
ครับ
ในปีนี้ก็เข้ามาร่วมมือกับเราในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดหุ่นยนต์
อืม
นะคะซึ่งจะมีการประกวดในงาน Home Builder Expo ในปลายปีนี้
อื
นะคะ
ม
กระทรวงพาณิชย์เองก็เข้ามาดูแลสมาคมในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์สมาคม
ครับ อื
ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำยุทธศาสตร์เองหรือการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์รวมถึงจะพาเราเนี่ยไปดูงานที่ประเทศพม่า
ม อืม ครับ
ในปลายเดือนพฤษภานี้
ครับ
ล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ครับ
อาชีวะ
ครับ
เรากำลังจะไปร่วมมือกับเขาในการที่จะพัฒนาเด็กอาชีวะให้มาสนใจในเรื่องของงานก่อสร้างมากขึ้น
โอ้
อันนี้ก็คือส่วนที่
ได้รับ
เราได้รับความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีก็ต้องขอบพระคุณที่สมาคมธุรกิจเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ
ความร่วมมือ อืม
นะคะและความเป็นอยู่ที่ดีของประเทศต่อไปด้วยค่ะ
ครับ นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับแนวทางการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมของทางสมาคมนะครับน่าสนใจมากๆห้ามพลาดเลยนะครับพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกับ
ค่ะ
The Owner คนหัวแถวกันต่อในช่วงหน้าครับ
เรามาดูกันว่าในเรื่องของแรงงานที่ขาดแคลนไปแล้วก็ช่างฝีมือก็จะน้อยลงเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราจะต้องสร้างหุ่นยนต์ต้นแบบขึ้นมานะคะ
อืม
เขาเรียกว่า power suit เหมือนกับ Iron Man อย่างเงี้ยค่ะใส่แล้วมีพลัง
ครับผม อะฮะ
ให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์ อุ่นใจกับความปลอดภัย สีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ
ไม่อยากจะ present อะไรนะคะ รับรองว่าน่าใช้สุดๆ ไม่มีปัญหากวนใจ คุณพี่ค่ะ ปัญหาก็เหมือนการไร้กังวลทีเดียวอ้าว จริงไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่ใช่รุ่นนี้ต้องเสียใจมากๆ และการันตีไม่มีปัญหา คีย์บอร์ดหลุด
ซื้อสินค้าไอทีอย่าดูแต่พริตตี้ มองหาสัญลักษณ์ Trusted by Synnex ของเขาดีบริการหลังการขายเยี่ยม
มอบความงามอันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กาลเวลา คริสตินโคคู Pearl Series ผสานอานุภาพสารสกัดจากไข่มุกและแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้ผิวกระจ่างใส จากคังเซนเคนโก
สนับสนุนโดย พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด Apex Profile Beauty
กลับมาอยู่กับผมนะครับป๊อปนรัตน์และรายการ The Owner คนหัวแถวนะครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับท่านนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับท่านนายกครับทางสมาคมเองเนี่ยมีนโยบายหรือมีกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมนะครับที่จะทำให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักสมาคมนี้เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สมาคมธุรกิจสร้างบ้านนะคะที่จะต้องให้ผู้บริโภคได้รู้จักสมาคมมากขึ้น ปีหนึ่งเราจะจัดงาน2ครั้ง
ครับผม
นะคะก็คืองานต้นปีจะเป็นงาน Home Builder Focus
ครับ
นะคะแล้วก็งานปลายปีประมาณเดือนสิงหานะคะจะเป็นงาน Home Builder Expo ค่ะ
ครับผมเห็นว่าปีนี้เนี่ยในงานHome
ค่ะ
Builder Expo 2013 เนี่ยจะมีกิจกรรมเรื่องการประกวดหุ่นยนต์รับสร้างบ้านด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ เรื่องปัญหาการขาดแคลนแรงงานเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนะคะซึ่งได้เซ็น
ครับ อืม
MOU กับกระทรวงแรงงานแล้วที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้งั้นเรามาดูกันว่าในเรื่องของแรงงานที่ขาดแคลนไปแล้วก็ช่างฝีมือที่เป็นช่างฝีมือของในภาค
ครับ
ก่อสร้าง
ครับ
ก็จะน้อยลงนะคะ เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราจะต้องสร้างหุ่นยนต์ต้นแบบขึ้นมานะคะ
อืม
เขาเรียกว่า power suit เหมือนกับ Iron Man เนี่ยค่ะใส่แล้วมีพลัง
ครับผม อะฮะ อา
นะคะก็เป็นที่มาของว่าเราก็เลยจัดการประกวดหุ่นยนต์เป็น Home Builder Robot
ครับผม
ก็คือหุ่นยนต์สร้างบ้านขึ้นมาปีนี้เป็นปีแรก
อืม ครับ
นะคะในงาน Home Builder Expo
ครับ
2013 ที่เกิดขึ้นในวันที่ 22 สิงหา ถึงวันที่ 25 สิงหาเป็นระดับอาชีวะ
ครับผม
นะคะให้น้องๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์กับนวัตกรรมใหม่ๆที่นำหุ่นยนต์มาใช้สร้างบ้านได้จริง
อืม โดยที่หุ่นยนต์ตัวนั้นยกก้อนหิน
ๆค่ะ
ยกอิฐบล็อกมาอะไรอย่างงี้ผสมปูนอะไรอย่างงี้เลยเหรอครับโอ้โฮ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เราจะทำเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็โดยที่ให้น้องอาชีวะเนี่ยมาแข่งขันกัน
โอเค
10 ทีม
ครับผม
นะคะโดยได้รับความร่วมมือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ
ในเรื่องของการที่จะเอาน้องๆเนี่ยไปฝึกอบรมแล้วก็ต่อยอดให้น้องๆได้มีการพัฒนาในเรื่องของ
อืม อืม
การใช้หุ่นยนต์ในการสร้างบ้านด้วย
ท่านนายกครับนอกจากการได้ชมการปรากฏหุ่นยนต์รับสร้างบ้านแล้วเนี่ยยังมีความรู้เรื่องอื่นๆที่ผมเนี่ยเป็นผู้สนใจเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยจะได้รับจากงานนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วงานHome Builder Expo
ครับ
จริงๆแล้วเป็นงานชื่อใหม่ล่าสุดของเราเลยในปีที่
ครับ
9 ที่เกิดขึ้นมา
ครับ
เนื่องจากปีที่ผ่านๆมาเราใช้ชื่องานรับสร้างบ้าน แต่ในปีนี้เรา มาดูกันว่าเราจะให้อะไรกับผู้บริโภคบ้าง เนื่องจากเรื่องการปรากฏหุ่นยนต์ที่ให้เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ
ครับ
ในงานนี้นะคะก็ยังจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อื
นะคะ ซึ่งเราร่วมมือกับกระทรวงพลังงานนอกจากนั้นแล้วยังมีมุมสถาปนิกและมุมวิศวกรให้คำปรึกษากับผู้บริโภคที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยมาถามค่ะ
ม ครับ อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เข้าไปแล้วมีแต่แบบบ้านขาย
ไม่ใช่แล้วค่ะเป็นงาน
ไม่ใช่แล้ว ปีนี้
Home Builder Expo
จริงๆเลย
2013 แล้วค่ะครบ
ครบเครื่องทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องกฎหมายเรื่องความรู้เรื่องออกแบบตกแต่งมีหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ มีหมดเลยค่ะ
มาครบเลยรอบนี้
รวมถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย
ประหยัดพลังงานด้วยสำคัญมากนะครับให้ท่านนายกย้ำอีกครั้งครับว่างานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่จัดที่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ
งาน Home Builder Expo 2013 จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ วันที่ 22 สิงหา ถึงวันที่ 25 สิงหาค่ะ ก็ภายในงานนอกจากจะมาพบกับหุ่นยนต์สร้างบ้านแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของการให้คำปรึกษามุมวิศวกร แล้วก็มุมสถาปนิกนะคะ แล้วก็มีแบบบ้านใหม่ๆในงานด้วยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
โอเค
ในกรณีที่ สมาคมจัดงาน Home Builder Expo นี้นะครับ เราจัดมาหลายครั้งแล้ว และแต่ละคราวที่จัดนะก็ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไป แล้วก็ผู้ที่จะตัดสินใจปลูกสร้างบ้านนะเข้ามาหาข้อมูลนะฮะเราจะมีผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นมืออาชีพที่มีความรู้ทางวิชาชีพต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเราจะมีบูธในเรื่องของความที่มีวิศวกรมีสถาปนิก แล้วก็มีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทศบัญญัติหรือว่าคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลูกสร้างบ้านมาให้ความรู้ ลูกค้าสามารถที่จะ ใช้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้วางแผนเรื่องในเรื่องของการตัดสินใจนะฮะว่าแบบบ้านแบบไหนนะฮะสไตล์แบบไหนลูกค้าชอบ แล้วก็วางในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็มีสินเชื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับ ในเรทดอกเบี้ยพิเศษ
ในมุมมองของท่านนายกครับวางแผนเอาไว้ว่าใน ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีอัตราการเติบโตสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ 4-8%
ครับผม
นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าถือว่าเก่งเก่งมากๆแล้วนะคะ
อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นมา ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาน้ำท่วมเรื่องค่าแรง
ครับ อืม
300 บาทที่ขึ้นมา
ครับผม
นะคะ แล้วก็ปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้วยงั้นปีนี้เราคิดว่า
อืม
มูลค่าของค่าแรง มูลค่าของวัสดุมากขึ้นแล้วก็ตลาดก็จะโตมากขึ้นประมาณ
ครับ
4-8% ค่ะ
4%ท่านนายกครับอีกสักปีเดียว2ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ AEC มาแล้วแน่ๆนะครับทางสมาคมเนี่ยเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปิดตลาด
ค่ะ ค่ะ มาแล้ว
AEC อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสมาคมได้รับความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
อืม
นะคะ ก็ในเรื่องของ AEC เองเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ก็ทำจัดตั้งยุทธศาสตร์ที่จะเตรียมรับมือกับ
ครับ
AEC
คงมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับท่านนายกครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกเนี่ยเป็นผู้บริหารที่บริหารธุรกิจส่วนตัวด้วยมารับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมช่วยงานของส่วนกลางงานของประเทศด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกมีมุมมองหรือมีทักษะหรือมีเทคนิคในการบริหารจัดการอย่างไรเกี่ยวกับงานบริหารสมาคมนะครับซึ่ง
ค่ะ
สมาชิกในสมาคมทุกคนเนี่ยประกอบธุรกิจอย่างเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
มองมุมหนึ่งเหมือนทุกคนจะเป็นคู่แข่งกันแต่ว่ามาทำงานร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อสมาคมเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกเนี่ยใช้เทคนิคอะไรในการบริหารงานแบบนี้ครับ
ค่ะในแต่ละสมาชิกแต่ละคนจะมีตำแหน่ง position ของบ้าน
อือฮึ
ต่างคนก็จะต่าง position ของแต่ละคนนะคะในการที่มารวมตัวกันเนี่ยเชื่อว่าเรารวมตัวกันด้วยความสามัคคีด้วยความที่จะทำไงที่จะจูงมือกันไปยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ดีขึ้น
อืม อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นสมาคมธุรกิจสร้างบ้านเนี่ยต้องเรียนว่า เป็นสมาคมที่มีความสามัคคีกันอย่างยิ่ง
อืม
และก็ร่วมไม้ร่วมมือกันผลักดัน
อืม
ให้สมาคมนี้เป็นที่รู้จักกับผู้บริโภคแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าถ้ามาสร้างบ้านกับสมาชิกสมาคมแล้วคุณภาพเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับรายการ The Owner คนหัวแถวต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านดร.พัชราตัณหยรรยงนะครับท่านนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านและกรรมการผู้จัดการบริษัทมีนบุรีรับสร้างบ้านจำกัดนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และก็ความรู้เกี่ยวกับบริหารธุรกิจมูลค่ามากกว่า 60,000 ล้านบาทครับขอบคุณมากครับ ช่วงหน้านะครับพบกับคุณแนนน่าในช่วงคนช่างคิดนะครับวันนี้เธอจะมีความรู้แล้วก็สาระอะไรดีๆมาฝากเชิญติดตามรับชมครับ
สวัสดีค่ะ แนนน่ากลับพบกับทุกท่านในช่วงคนช่างคิดอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้แนนน่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่แนนน่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฝ้ายฝ้ายสวิตตี้สาวหวานใสรายงานตัวค่ะ
ช่างสดใสจริงๆนะคะ ไม่ทราบว่าน้องฝ้ายฝ้ายเนี่ยรับประทานอะไรถึงได้สดใสขนาดนี้
ไม่ยากค่ะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ พืชผักผลไม้ฝ้ายทานเรียบค่ะ สมัยนี้ถ้าใครไม่สะดวก เขามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นตัวช่วยค่ะ ไปดูกันค่ะพี่แนนน่า
ใช่แล้วล่ะครับคุณแนนน่าและคุณฝ้ายฝ้ายซึ่งปัจจุบันหลายคนมักจะพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เข้มข้นไปด้วยไฟโตนิวเทรียนที่หลายคนยังไม่รู้ว่าคืออะไร ไฟโตนิวเทรียนคือสารอาหารตามธรรมชาติที่จะพบในพืชผักต่างๆทำหน้าที่คอยปกป้องพืชจากศัตรูธรรมชาติรวมทั้งป้องกันการเกิดความเครียดทางกายและการเกิดสารอนุมูลอิสระ ไฟโตนิวเทรียนทำให้พืชผักมีสีสันต่างๆดังนั้นการบริโภคสีต่างๆในอาหารจะทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นซึ่งส่งผลต่อการมีสุขภาพอนามัยที่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการต้านอนุมูลอิสระ การเติบโตของเซลล์อย่างสมดุลและกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองครับสนับสนุนโดย Nutrilite บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด
เป็นยังไงคะพี่แนนน่าข้อมูลที่ฝ้ายหามาเก๋กูดใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจคนสมัยใหม่ที่ต้องการใส่ใจดูแลสุขภาพแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวสาระความรู้ใหม่ๆได้กับแนนน่าและ
ฝ้ายฝ้ายสวีตี้
ในช่วงของ
คนช่างคิด
คนช่างคิด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังคิดกำลังวางแผนและกำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะสร้างบ้านอันอบอุ่น ให้เป็นรางวัลกับชีวิตของตัวเอง และครอบครัวสักหลังหนึ่งนะครับ เมื่อท่านได้ชมรายการ The Owner คนหัวแถวในวันนี้แล้วนะครับ คงพอที่ได้รับทราบข้อมูล และก็เปิดมุมมองใหม่ให้กับท่านได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจทุ่มเงินทั้งก้อนของท่านนะครับ เพื่อเลือกของขวัญให้คุ้มค่ากับท่านที่สุด และวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลับมาพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปัญหาจริงๆแล้วของคนสร้างบ้านที่กลัวที่สุดเลยแล้วกันนะคะคือเรื่องของการทิ้งงาน
ครับ โอ้ปัญหาคลาสสิกเลยปัญหาในใจเลย
ใช่ไหมคะคลาสสิกนะ ใช่ค่ะที่มีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะว่า ช่างเขาได้งาน1ชิ้นต่อ1คน
ครับ
งั้นในเรื่อง